สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็คลิปนี้เรามา ลุยทองกันต่อนะครับ วันที่ 17 นะครับ เดือน 7 นะครับผม ตอนนี้เป็นช่วง Asian Session นะครับ 8:30 บ้านเรานะครับผม ก็ 4 ชั่วโมงเพิ่งจบแท่งนะครับ แล้วเขาก็ลากขึ้นไปนะครับ Time Frame Day นะครับ จบ bullish นะครับผม เบรกแนวต้านไปแล้วนะครับ ก็จบเต็มแท่งนะครับ เช้านี้เขาก็พุ่งไปต่อนะครับผม Time Frame 4 ชั่วโมง แท่งนี้เขาจบ doji นะครับผม เมื่อสักครู่ตอนประมาณ 7:30 นะครับผม ผมตื่นขึ้นมานะครับ เห็นช็อตนี้นะครับ ก็ได้แต่นั่งดูนะครับ พอเปิดกราฟมาใช่ไหมครับผมเห็นเขาลงไปทำ new low นะครับ แล้วก็กลับมา break high นะครับผม ก็จังหวะนี้เป็นจังหวะเข้านะครับผม แต่ว่าจะหยิบมือถือก็ไม่ทันแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงยังเช้ามากนะผม ก็เลย นั่งดูดีกว่า ดูช็อตนี้นะครับ ช็อตไหนว่า นี่ครับ จังหวะที่เขาลากขึ้นไป นี่นะครับ บริเวณนี้คือเขาลงไปทำ new low นะครับ แล้วก็ ช็อตนี้คือกลับมา break high นะครับ เห็นไหมพอเขาเบรกปุ๊บไม่ถึง5 นาทีนะครับเขาลากขึ้นมานะครับผม ตอนนี้เขาก็ขึ้นไปต่อนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผม นั่งดูต่อไปนะครับ สำหรับช่วง Asian Session นะครับผม ก็ช็อตเมื่อวานนะครับ คนในกลุ่มคอร์สเรียนของอาจารย์นะครับ เขาเข้าตรงนี้กันนะครับ Impulse Entry นะครับ ก็เป็นจังหวะที่แท่งนี้พักตัวนะครับ หลังจากที่เบรกตรงนี้มานะครับผม ก็แต่ว่าผมไม่เข้านะ เพราะว่ามีเรื่องหนึ่งที่กวนใจผมบริเวณนี้นะครับ ก็คือ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ เห็นไหมครับว่าเขามีแนวต้านอยู่นะครับ เห็นไหมเนี่ยจังหวะเข้าเราอยู่ตรงเนี้ย คือเป้าเขาไม่พอนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะไม่เล่นนะครับผม แล้วก็อาจารย์ก็ไม่ได้เข้าช็อตนี้นะครับ เพราะตอน backtest ผมเคยโดนไง ที่แบบมีแนวต้าน time frame 1 ชั่วโมงอยู่นะครับ แล้วก็ไปเล่นนะครับ ก็โดน stop loss นะครับผม ก็เลยไม่เอาแล้วนะครับ ส่วนจังหวะที่อาจารย์เข้านะครับ ก็คือจังหวะ ช็อตนี้นะครับผม อันนี้เก็บไว้ก่อน ปึ๊บ อาจารย์เข้าช็อตนี้นะครับ ที่ แท่ง 30 นาทีแท่งนี้จบแท่งนะครับผม ล็อกไว้ก่อน นี่นะครับ แท่งนี้นะครับ เราจะเห็นว่าแท่งนี้นะครับ time frame 1 ชั่วโมงกับ 30 นาทีนะครับเขาจบไม่มีไส้ทางด้านบนนะครับ อาจารย์เขาก็เลยรอแท่งถัดมาจบแท่งนะครับผม พอแท่งนี้จบแท่งเขาก็เข้าไปทันทีนะครับผม เราจะสังเกตได้ว่า ถ้าเขา stop loss ประมาณเกือบ 300 จุดนะครับ แต่ถ้าเราดูใน time frame 15 นาทีนะครับ นี่ครับ stop loss เขาจะแค่ 100 จุดเท่านั้นนะครับผม ก็ลากกลับขึ้นไปเติมไส้ ได้ประมาณ 200 จุดนะครับ ก็ปิดทำกำไรไปนะครับผม ก็นี้เป็นจังหวะ scalp สั้นๆ แต่ว่าท่านี้ผมยังไม่ได้ backtest นะครับผม เดี๋ยวต้องไป backtest ดูอีกทีนะครับ ส่วนช็อตเข้าเมื่อวานอีกช็อต ผมตื่นมาเห็นนะครับ ก็ที่ผมเพิ่งลงคลิปไปเมื่อ week ที่แล้วนะครับ ที่ผมบอกนะครับท่าใหม่อาจารย์นะครับ ก็แท่งนี้นะครับ จบ doji นะครับผม แท่งแดงถัดมานะครับ ขึ้นไปทำ high แล้วก็กลับมา break low แล้วจบแท่งแดงนะครับผม แล้วก็แท่ง1ชั่วโมงแท่งถัดมานะครับ เบรก แนวต้านตรงนี้ไปนะครับ ก็เป็นจังหวะเข้านะครับ แต่ว่าเราต้องหาจุด stop loss ที่ ไม่ไกลมากนะครับผม อย่างช็อตเนี้ย stop loss น่าจะไกล ถ้าเราไปเข้าทันทีนะครับ ที่แท่งเทียนจบแท่งก็ stop loss 700 900 จุดเลยนะครับผม ก็อาจจะต้องระวังนิดนึง หรือว่า มารอเข้าเบรกบริเวณนี้นะครับ ก็ผมคิดว่าช็อตนี้น่าจะเข้าได้อีกช็อตหนึ่งนะครับ แต่เมื่อวานผมสมาธิผมไม่ได้แล้ว เดี๋ยวผมมาอธิบายจุดเข้าให้ฟังนะครับเมื่อวาน ตอนนี้ทองวิ่งขึ้นไปต่อนะครับ ก็เดี๋ยวผมรอเขา ขึ้นไปใช่ไหมครับ อาจจะรอเขาย่อตัวมาสร้างแนวรับนะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปต่อนะครับ หรือไม่ก็ ขึ้นมาออกข้างนะครับ แล้วก็เลือกทางอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะขึ้นต่อหรือว่าจะลงต่อนะครับ นี่ก็เป็นแผนทองนะครับ ตอนนี้เขาเบรกมาแล้วนะครับปึ๊บ ไว้ตรงนี้แหละ เพราะว่า ถ้าเขาหลุดไปได้ก็เป้า 400 กว่าจุดนะครับ ส่วนกรณีเล่นขึ้น time frame เล็กน่าจะย้อนไปไม่ถึงนะครับ ก็ถ้าบวกมา 130 140 จุดก็ take profit ไปนะครับ จังหวะเล่นสั้นๆนะครับ ช็อตนี้น่าเสียดายนะ ไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู GJ กันนะครับ GJ โอ้โห ก็ ผมมองว่าถ้าเขาหลุดตรงนี้นะครับ ภาพใหญ่นะ time frame 4 ชั่วโมงจบข้างล่างตรงเนี้ย อาจจะลงไปต่อนะครับผม แต่ time frame day เขา จบ bullish นะครับสร้างแนวรับนะครับ ถ้าเบรกขึ้นไม่ได้ก็มีโอกาสขึ้นมาเติมไส้นะครับ ดู4ชั่วโมงนิดนึง เป้าประมาณ300จุดนะครับ ก็ ถ้าเราตีกรอบนี้ก็เล่นได้นะครับปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ มีต้านตรงนี้นะครับ ก็ต้องระวังนะครับผม ผมว่าเล่นลงน่าจะง่ายกว่านะ เนี่ย300จุดนะครับ แต่อาจจะติดไส้ตรงนี้นะครับ ก็ GJ ก็ประมาณนี้นะครับ ต้องระวังนิดนึง เรามาดูจังหวะเข้าของผมเมื่อวานนะครับ นี่ครับช็อตเข้าผมเมื่อวานนะครับ ถ้าตีแนวรับแนวต้านนะครับ พอดีผมอยู่ข้างนอกด้วยไม่ได้อยู่จอนะครับ ปึ๊บ อันนี้ time frame 15 นาทีนะครับผม จะเห็นว่าช็อตนี้นะครับ แท่งนี้นะครับเขาเบรกออกจากกรอบนะครับ จังหวะเข้าของผมก็คือบริเวณนี้นะครับ หลังจากที่เบรกปลายไส้ข้างบนแท่งนี้นะครับ stop loss ก็ สั้นๆนะครับ ประมาณ 126 จุดนะครับ ถ้าเขาหลุดมาตรงนี้นะ จะเห็นว่าช็อตนี้เขาก็ชากไป อ้าว อ๋อแป๊บนึงนะครับ นี่ ช็อตนี้นะครับ เขาลากไปประมาณ 20 กว่าจุดนะครับผม เห็นไหมเนี่ยไส้ตรงเนี้ย ก็คือผมไปเข้าเบรกตรงนี้ใช่ไหมครับ เพื่อลุ้นให้เขาขึ้นไปต่อนะครับ แต่ว่า ผมรู้แล้วว่าช็อตเนี้ยค่อนข้างเสี่ยงนะครับ ก็คือเล่น หลังจากที่เขาขึ้นมาค่อนข้างไกลนะครับ ผมก็เลย เตรียม stop loss สั้นๆนะครับ จะเห็นว่าช็อตเนี้ยเขาลากไป 20 กว่าจุด ตอนแรกผมกะจะเอาแค่แบบ 60-70 จุดนะครับ แต่ว่าเขาไม่ไปนะครับ พอเขากลับมาบริเวณทุนผมก็เลยออกไปนะครับผม แล้วเขาก็ลากลงมาแบบ ลงมาต่อนะครับ แล้วก็ ในใจผมกะจะเข้าเบรกตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็น break time frame ใหญ่นะครับผม ก็แต่พอหันมาดูอีกทีเขาก็ลากไปแล้วนะครับ 120-130 จุดนะครับ ก็เลยไม่เอาละวันนี้ แล้วเมื่อวานก็อยู่ข้างนอกด้วยแบบ ไม่มีสมาธินะครับ ก็เลย พักนะครับผมก็เลยไม่ดูกราฟแหละ ก็ปล่อยไปนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาลุยกันใหม่นะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าเสี่ยงใช่ไหมครับ เนี่ยพี่ผมมาเล่นบริเวณเนี้ยเห็นไหม ก็คือบริเวณไส้ บริเวณนี้นะครับ แล้วก็เป็นไส้ของ time frame day ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาลุยกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้นะครับ สำหรับพี่ๆคนไหนที่เทรดวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีช็อตเข้าช็อตไหนมาเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับผม แล้วก็วันนี้ไม่มีไลฟ์นะครับผมน่าจะ ติดธุระที่บ้านทั้งอาทิตย์เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมลงคลิปแกะจุดเข้าให้แทนแล้วกันนะครับผม ก็ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับผม ขอบคุณครับ